สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้ขออนุญาตนำเสนอผลิตภัณฑ์ไม้เชิงชาย CONWOOD รุ่นโมเดิร์น ท่านผู้ชมครับ ผมขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ หรือไม้เชิงชายรุ่นนี้นะครับ เหมาะกับการติดตั้งหลังคาที่เป็นทรงในลักษณะมีความลาดไปด้านใดด้านหนึ่ง เขาเรียกกันในลักษณะหลังคาเพิงหมาแหงน นะครับ ข้อดีสำหรับไม้เชิงชายรุ่นนี้ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าตรงบริเวณตรงนี้นะครับ มีลักษณะก็คือเป็นร่องนะครับ ไว้สำหรับในการเก็บแฟลชชิ่ง ในขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ จะมีร่อง เมื่อเวลาฝนตกครับมาปะทะด้านหน้า น้ำฝนทั้งหมดก็จะไหลผ่านร่อง ร่องนี้ทำหน้าที่ผลักดันน้ำออกไปครับท่านผู้ชมครับ การใช้งานก็จะง่ายขึ้นนะครับ ลำดับต่อไปเป็นขั้นตอนในการติดตั้งนะครับสำหรับวันนี้เราใช้อุปกรณ์ดังนี้ครับ หนึ่ง เราใช้สกรูเบอร์เจ็ดนะครับ แบบปลายสว่านนะครับท่านผู้ชมครับ สองครับ วันนี้ เราใช้สว่านแบบไร้สายนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ไม้เชิงชาย CONWOOD รุ่นโมเดิร์นอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการติดนะครับ แบบหลังคาจำลองให้นะครับ เนื่องจากวันนี้ครับท่านผู้ชม ผมไม่สามารถพาท่านผู้ชมขึ้นไปสู่บนหลังคาได้ ขออนุญาตจำลองโครงหลังคาเข้ามาณตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรา วัดความยาวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เราทำการตัดนะครับส่วนด้านข้างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราตัด สี่สิบห้า องศา นะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเรามีตำแหน่งนะครับ อันนี้เราเรียกว่าตำแหน่งในการยึดนะครับ วันนี้ความยาวอยู่ที่ สามสิบ เซนนะครับ ขออนุญาตยึด สองตำแหน่งด้วยกัน นะครับ เราทำการเจาะและทำการคว้านไว้นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนสุดท้ายก็เสร็จสิ้นลงไปนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปครับ เราจะใช้แฟลชชิ่งนะครับ ขึ้นมาสู่ด้านบนนะครับ ลักษณะของแฟลชชิ่งก็คือจะคุมในส่วนที่เป็นเชิงชายนะครับ เพื่อป้องกันน้ำซึมลอยต่อนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าหลังคา นะครับ เวลาฝนตกมาแล้วเนี่ยแฟลชชิ่งก็จะคุมไว้ ตรงบริเวณรอยต่อของหลังคาที่มาชนกับไม้ไม้เชิงชาย CONWOOD รุ่นโมเดิร์นนะครับ ก็จะคุมด้วยแฟลชชิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำฝนก็ไม่สามารถเข้าสู่ตัวอาคารได้ สำหรับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เรามี สอง ช่องทางในการติดต่อ ช่องทางแรกครับ call center หนึ่งเจ็ดสามสอง กด สี่ นะครับ อีกหนึ่งช่องทางครับ เรามี ไลน์ แอด แอท คอนวูดไทยแลนด์ นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามในครั้งหน้า ผมจะนำเสนออะไรต่อไป ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ